21 กันยา ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 109 ขอต้อนรับ FC ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณกลับมาพบกับ FC อีกเช่นเคยฮะคลิปนี้เป็นคลิป ป.ปลามาขายเหรียญในวันที่ 21 เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2565 หลังจากเราหยุดโพสต์ขายเหรียญไปกัน 1 วันฮะ วันนี้เรากลับมาพบมาเจอกันแล้วฮะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะป.ปลา พยายามลากให้ดูว่า หน้าจอโทรศัพท์ท่านนั้นมีเหรียญประมาณนี้นะฮะเนาะ ก็ดูไปป.ปลาทักทายกันนิดนึงเนาะก็ประมาณนั้นฮะ วันนี้เรากลับมาแล้วฮะกลับมาแบ่งปันเหรียญกันอีกเช่นเคยเนาะใน EP ป.ปลามาขายเหรียญก็วันนี้ มีเหรียญอะไรกันบ้าง ท่านผู้ชมฮะเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนำเสนอแบ่งปันกันเลยเพราะว่าเผื่อใครหลายๆคนหลายๆท่านดูจบแล้วก็จะได้ไปทำธุรกิจส่วนตัวไปทำงานส่วนตัวกัน หลังจากดูจบก็ ไลน์มาพูดคุยกับน้องแอดมินได้นะฮะบางรายการก็อาจจะมีการลดราคา5 บาท10 บาทหรือมากกว่านั้นบางรายการก็อาจจะมีราคาที่สูงเพราะว่า ช่องป.ปลารับเหรียญค่อนข้างจะเป็นสภาพผ่านการใช้งาน แต่มาระยะหลังก็เริ่มรับแบบไม่ผ่านการใช้งานบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นก็เนาะสภาพเหรียญมาไม่เหมือนกันท่านผู้ชมฉะนั้นราคาเหรียญก็จะอยู่ไม่เหมือนกันเนาะอาจมีขึ้นมีลงเล็กน้อยก็ประมาณนั้นนะฮะ ท่านผู้ชมฮะรายการแรกเราเริ่มเลยเนาะทั้ง2แถวนี้เป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกที่ มีทั้งหมดก็16 วาระฮะแต่ป.ปลานำมาไม่ครบท่านผู้ชมฮะคือแถวด้านบนเนี่ยขาดอยู่1วาระฮะขาดอยู่1วาระสภาพผ่านการใช้งาน นะท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดเต็ม16วาระเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ700 บาทสภาพผิวแบบนี้นะฮะแต่วันนี้ขาดวาระย่อยไปเพียง1วาระ วาระย่อยเนี่ยป.ปลาขายออกแค่เหรียญละ10 บาทใช่ไหมแต่ว่า ไม่เป็นไรฮะคลิปนี้จาก700ป.ปลาขายออกให้650ถ้าหักเหรียญย่อยออกไป1เหรียญเนี่ยท่านผู้ชมก็แค่10 บาทเท่ากับว่าใครรับ15วาระแถวบนไปก็ ลดไปถึง40 บาทเลยนะฮะ40 บาทก็ลองคำนวณดูนะหากป.ปลาพูดไม่ผิดเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะ เอาง่ายๆว่าจาก16วาระเต็มป.ปลามาแถวบนนั้น15วาระเนาะก็650 บาทตามสภาพเหรียญท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เนาะแต่เหรียญหลักๆนี่อยู่หมดนะฮะขาดเฉพาะวาระย่อยราคาขายออกเพียง10 บาทเท่านั้นเอง นี้มาดูแถวที่2ฮะเนาะแถวที่2ก็ มีตัวหลักๆอยู่ครบนะท่านผู้ชมขาดไปวาระย่อยๆอยู่2วาระ ตีเป็นราคาขายออกก็20 บาทที่หายไปท่านผู้ชมฮะ2วาระนะครับฉะนั้นตรงนี้ใครอยากได้ฮะ 600 บาทนะก็ประมาณนั้นเนาะ600 บาทปกติ ก็ประมาณนี้ด้านบน650ขาด1วาระ แถว2ขาด2วาระเหลืออยู่600เราใส่ตลับให้พร้อมนะฮะใครอยากได้นะฮะ คือง่ายๆว่าเราก็ลด เพราะว่าเราแถมตลับไปอีกเนาะถ้าใครจับจองเสร็จเรียบร้อยกับน้องแอดมินเนี่ยเราลดเราแถมตลับไปให้นะเราใส่ตลับไปให้พร้อมตรงเนี้ยท่านผู้ชมฮะใครได้2แถวไปเนี่ยถือว่าดีมากที่ปาใส่ตลับอยู่เนี่ย UNC นะฮะเหรียญเดียวก็200แล้วนะฮะอ่ะประมาณนั้นเนาะกว่าปาจะหามาครบท่านผู้ชมฮะอ่ะก็รู้ราคาแล้วลงมาด้านล่างเลยเนาะด้านล่างก็มี1แถว2แถว3แถว4แถว มีมากกว่า5แถวฮะ10 บาท2 สีที่ระลึก5แถวนั้นก็ รู้สึกว่าจะมีอยู่2 4 6 8 10 12 14 15 วาระไม่ซ้ำนะฮะ15 วาระไม่ซ้ำ หรือใครที่อยากได้แบบไม่เป็นแถวเป็นแบบเป็นชุดแบบนี้ก็มีนะเดี๋ยวก็มาคุยกับน้องแอดมินเอาตรงนี้เราทำแบบไม่ซ้ำวาระไว้ให้นะฮะก็ถามว่าต้องใช้เวลากันนิดนึงเนาะท่านผู้ชมฮะอ่ะใครอยากได้ฮะ ก็เหรียญละ18 บาทอยู่นะฮะถึงปอปาจะจัดเป็นแถวอยู่เนี่ยนะเป็นแบบไม่ซ้ำวาระเนี่ยก็ปอปาก็ยังขอเหรียญละ18 บาทเท่านั้นเองปกติก็น่าจะถึง20 บาทท่านผู้ชมเพราะเราจัดให้แต่ไม่เป็นไรฮะวันนี้ปอปามีเวลาสละเวลาจัดให้โอเคเนาะ15 วาระไม่ซ้ำเท่ากับ1ชุดเรามีกันอยู่1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุดท่านผู้ชม5ชุดไม่ซ้ำวาระ15 วาระอ่ะก็เหรียญละ18 บาทท่านผู้ชมฮะอ่ะโอเคเนาะต่อมามาดูฮะเหรียญของพระราชินีก็คืออยู่ใน เหรียญ2สี10 บาทที่ลึกเช่นเดียวกันเนาะอ่ะเหรียญพระราชินีฮะเหรียญหนึ่งก็20 บาทก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะก็ประมาณเนี้ย อ่ะ เนาะดูเอาฮะ ใครคิดว่าสภาพนี้เรารับกันได้นะฮะเนาะสำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกนะฮะใครที่ยังไม่พอขาดวาระไหนก็ให้สังเกตดูเอาเนาะ ก็ลองสังเกตดูเอาเหรียญละ20 บาทท่านผู้ชมฮะเหรียญของพระราชินีเช่นเดียวกันกับเหรียญ2พระมหากษัตริย์2พระองค์ท่านผู้ชมฮะจะให้เล่ารายละเอียดก็คงจะใช้เวลานานหน่อยฉะนั้นก็ดูว่าเป็นเหรียญ2พระองค์แล้วกันเนาะเนี่ยท่านผู้ชมฮะก็มีอยู่ประมาณ15เหรียญเช่นเดียวกันสภาพเหรียญประมาณนี้นะฮะสภาพเหรียญเนาะประมาณนี้ใครอยากได้ฮะใครอยากได้ก็เหรียญละ20 บาทเช่นเดียวกันกับพระราชินีอ่ะ สูงกว่าตรงนี้ไปก็เป็นเหรียญละ18 บาท15 วาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่5ชุด5แถวโอเคเนาะ ท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวลองลงมาดูกันสิว่าสำหรับตรงนี้ สำหรับตรงนี้เป็นเหรียญรู้สึกว่าจะเป็นกรมชลประทานท่านผู้ชมฮะ1 2เรามีกันอยู่3เหรียญก็เหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณราวเหรียญละ40-50 บาท แล้วก็ไปคุยกับน้องแอดมินเอาทีนึงนะปอปามันน่าจะ50 บาทเนาะเหรียญเนี้ยเริ่มหายากท่านผู้ชมนะปอปาความคิดของปอปาต่อมาฮะก็เป็น50 ปีสำนักงานเหรียญนี้ก็60 บาทแล้วก็มีราชบัณฑิต1เหรียญก็60 บาทตรงเนี้ยจะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสภาพสวยฮะ ช่วงหลังนี่มากันบ่อยอ่ะก็เป็นของพระกินีเธอเหรียญนี้ก็ยังคงขอสัก80 บาทก่อนหน้าโน้นเราขายกันไปในเหรียญละ100 บาทวันนี้ขอ80 บาทราคาเหรียญปาพูดไปอาจจะเร็วนิดนึงใครไม่เข้าใจรีกลับไปดูอีกรอบหรือหลายๆรอบนะก่อนจะตัดสินใจโทรสวนมาว่าถามอย่างนั้นอย่างนี้ปาอยากจะให้ท่านไปเข้าใจก่อนตรงกลับไปดูคลิปอีกรอบ2รอบอะไรประมาณนั้นนะฮะเนาะก็ช่วยๆกันนะผู้ชมฮะมันจะเร็วทั้งคู่อ่ะง่ายๆฮะมาถึงออมสินเนี่ยออมสินนี่เท่าไหร่เอ่ยออมสินเนี่ยสภาพนี้ก็สภาพผ่านการใช้งาน อ่ะปาขอ80 บาทนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะพบเจอสภาพสวยได้ยากนะท่านผู้ชมอ่ะ80 บาทออมสิน ต่อมาฮะกรมศิลปากรสภาพสวยมากเลยคู่กับ150 ปี ของภาณุรังสีอะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมปานี่เรียกไม่จบเลย สองเหรียญนี้สภาพสวยฮะนะเนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชม เหรียญละ100 บาท เหรียญละ100 บาทโอเคเนาะลองมาเป็นออมสิน80พระคินีเธอ80อ่ะเราไล่กันมาฮะจบจากพระคินีเธอก็มาเป็นเหรียญละ60 บาทอยู่2เหรียญอ่ะประมาณนี้นะฮะ2วาระ มาตรงนี้ก็เป็นเหรียญละ50 บาทอีก3เหรียญอ่ะท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้ขอ40 บาทแล้วกันนะ เขามีติดดำอยู่ก็ประมาณนั้นเนาะโอเคนะท่านผู้ชมฮะหรือใครที่ยังมองหาเหรียญ1 บาทที่ลึกเสด็จนิวัฒน์พระนครฮะสภาพผ่านการใช้งานแล้ว มีอยู่3เหรียญฮะเราใส่ตลับให้พร้อม ก็ใส่ตลับก็คิดเหมือนเดิมฮะเหรียญละ80 บาทมั้งประมาณนั้นท่านผู้ชมเนาะ ประมาณนั้นหรือใครที่ยังขาดเหรียญ25 ปีองค์การอนามัยโลกใช่ไหมเหรียญนี้ ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งาน เหรียญละ200 บาทฮะสภาพน้ำลุงน้ำเงายังจับอยู่ท่านผู้ชมฮะนะ น้ำลุงน้ำเงายังจับอยู่เหรียญละ200 บาทไปพร้อมตลับฮะท่านผู้ชมฮะ เรามาถึงเหรียญ5 บาทฮะ5 บาทครุฑที่เราจัดกันไว้4รุ่น4 พ.ศ.ฮะเท่ากับ1ชุดหลายๆคนทราบกันดีอยู่แล้วเนาะสภาพผ่านการใช้งานประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม บางเหรียญก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ประมาณนี้ท่านผู้ชมดูเอาเนาะจาก เอาสภาพไม่สวยมาตรฐานที่ปอปาขายไปก็ชุดหนึ่งก็250วันนี้ใครอยากได้อ่ะมีอยู่2ชุดนะฮะปอปาให้ไปเลยฮะไม่ต้องอะไรมากเลยปอปาให้เฉพาะคลิปนี้ EP นี้ฮะจาก250ปอปาขอ200ขาดตัวไปเลยฮะนะขาดตัวไปเลยสภาพผิวเช่นนี้นะฮะนะ สภาพผิวเช่นนี้ผ่านการใช้งานปอปามาลดให้ถึง50บาทเลยนะฮะ2ชุดนี้คุดนี้ก็สวยฮะ อ่ะ เนี่ยคุดนี้สวยอันนี้ก็โอเคอยู่นะก็ประมาณนี้แล้วก็เป็นคุดเก้าเหลี่ยมเนี่ยดูสวดทรงองค์เอวซะก่อนท่านผู้ชมฮะนะ ชุดของท่านของเขาเนี่ยยังคมชัดอยู่แล้วจะมีคมชัดมากกว่านี้อีกนะฮะเดี๋ยวราคาเขาก็เดี๋ยวป้าปาจะทำให้ดูนะป้าปายังมีของเก่าของป้าปาเก็บไว้เดี๋ยวป้าปาจะมาทำให้ดูโอเคเนาะก็ชุดละ200บาทครับมีอยู่2ชุดนะจาก250อ่ะใครอยากได้ EP นี้จบไปเลยฮะมีอยู่แค่2ชุดไม่มั่นใจว่าเหรียญจะเข้ามาใหม่เมื่อไหร่เนาะ อ่ะตรงนี้ฮะเป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดิน ตราแผ่นดินนี่เริ่มมาจากรัชกาลที่5ฮะก็มาเรื่อยมาถึงรัชกาลที่9ของเราอ่ะสภาพผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชม ใครอยากได้ฮะ เหรียญละ120บาท120บาทสภาพผ่านการใช้งานถ้าไม่ผ่านเนี่ยเจอ200แน่นอนท่านผู้ชมก็ประมาณนั้นนะฮะเนาะปอปามาขายเหรียญค่อนข้างจะบางเหรียญก็ ยังอยู่ในโซนของเหรียญหายากนิดนึง ราคาก็อาจจะโอเคสูงขึ้นนิดนึงตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงนี้เป็นเหรียญ ชุดของ ปีพ.ศ. 2500 เช่นเดียวกันนะปอปาแยกออกจาก2เหรียญนี้มาทำชุดเป็นสภาพผ่านการใช้งานสภาพก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะถ้าสภาพสวยขึ้นกว่านี้โดนแน่นอน250ชุดนี้200ใช่ไหมประมาณนี้วันนี้เราปล่อยให้ฮะจาก250เหลือ200อะนะปอปาก็ลดให้เป็นบางรายการแต่ปอปาไม่ได้ลดตลอดหรือว่าลดทุกราคาเหรียญไปปอปาจะเลือกปฏิบัติอย่างนี้เนาะก็เอาใครอยากได้ฮะชุดละ200บาทจาก250อ่ะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนไปอีก <laughs> ตรงนี้เป็นเหรียญชุด10บาท หายากติดอันดับมีอยู่8อันดับนะฮะอย่างที่เรารู้ๆกัน นะก็41 42 34 43 53 44 54 40นานๆทีปอปาก็จะเอามาลงช่วยเพราะว่าเผื่อใครบางคนนะที่ยังไม่ได้เข้ามาดูในรอบแรกๆนู้นวันนี้อาจจะเข้ามาเจอยังอยากจะได้ชุดนี้ปอปาก็จะพยายามสับงานสับเหรียญเข้ามาอ่ะชุดนี้350ไปพร้อมตลับนะสภาพเหรียญประมาณนี้นะสภาพเหรียญประมาณนี้ ก็มีกันแค่นี้นะได้ข่าวว่าจะเข้ามาอยู่แต่เป็นสภาพสวยกว่านี้คอยดูคลิปต่อไปนะว่าจะมีจริงหรือเปล่าอันนี้ก็เจ้าของเหรียญเขาบอกว่าจะส่งเหรียญมาให้เราให้น้องแม่อินกำลังตรวจสอบพูดคุยกันอยู่เนาะถ้ามีพรุ่งนี้เจอกันหรือว่าเย็นนี้เจอกัน <laughs> ประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะ สุดท้ายฮะสำหรับใครที่ชอบเหรียญพระเศียรเอียง หมุนเวียนฮะแต่เป็นหมุนเวียนโบราณแล้วแหละเนาะอ่ะเนี่ย เอียงสภาพเนี่ยอันนี้เอียงน้อยอันนี้เอียงมากเกือบขวางฮะใช้คำว่าเอียงมากดีกว่าอ่ะ ปาให้ฮะเหรียญละ150เหรียญละ150เหรียญนี้180ปกติถึง200ท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าขวางเลยเนี่ยเจอ400แน่นอนฮะสำหรับเหรียญโบราณเนาะอ่ะปาขอ150 180อันนี้เป็นเหรียญ25สตางค์ฮะ25สตางค์ เนี่ยท่านผู้ชมประมาณนี้นะฮะ ปาหมุนให้ดูได้ไหมหมุนคร่าวๆเนาะก็ราคาไม่ได้สูงอ่ะเนี่ยเป็นพระเศียรเอียงนะฮะอ่ะปื๊ดเห็นไหมท่านผู้ชมเขาอาจจะไม่ถึงนี้ดีเอาปาตั้งให้ดูระดับนี้ดีกว่าเนี่ยนะเขามาในเอียงเยอะเหมือนกันเอาเหรียญละ150คลิปหน้าปาคิด200นะ <laughs> เป็นเหรียญโบราณคลิปนี้ปาให้150แต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญ50สตางค์ปีเดียวกัน 2,500 อ่ะดูนะสภาพสวยเอ๊ะขายได้ไหมเนี่ยโอ้สภาพสวยมากเลยท่านผู้ชมด้านหลังก็สวยอยู่ เปลี่ยนใจแล้วเกือบขวางฮะขาย200 <laughs> ให้ปาเนาะปาขอ200เนาะ100เหรียญนี้เท่าไหร่เอ่ย150อันนี้200อ่ะอยู่ในสภาพนี้เนาะอันนี้น่าจะอยู่สภาพนี้อ่ะมารายการสุดท้ายเอ๊ะไม่มั่นใจเหรียญกาญจนาเนี่ยปกติเป็นพระเศียรตรงใช่ไหมฮะอันนี้เขาเป็นพระเศียรเอียงเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวพลิกดูกาญจนาปกติเนี่ยเขาก็นิยมกันพอสมควรสมัยก่อนอ่ะปาหมุนให้ดูนะฮะปื๊ด เนี่ยท่านผู้ชมฮะเอียงถึงลงมาเยอะเหมือนกันเหรียญนี้400ฮะ เอา350ดีกว่าอ่ะขอ350แล้วกันนะกาญจนาเดี๋ยวน้องก็จดไว้นะ350แล้วกันนะถ้า EP หน้าเป็นแบบนี้ถ้าพอปาเจอใหม่เนี่ยนะถือเป็น EP หน้าเนี่ยโดน400นะฮะนะอ่ะเหรียญนี้ขอ400เต็มฮะ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นเหรียญแรกที่ปาได้มาแล้วก็ สุดยอดท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520ฮะนะปอปาขอ400บาทฮะ เกือบขวางฮะนะ ท่านผู้ชมฮะบางที่เขากดเราไว้ถึงระดับเกือบ1,000 บาทเลยนะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหาพบเจอได้ยากอันนี้ก็ขึ้นอยู่ความสามารถของเขาที่จริงนะเกิดปอปารับมาระดับ200 300เนี่ยปอปาจะไปขายหลังไมค์เป็นพันเป็น700-800ก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ปอปาเพียงแต่บอกไว้เนาะเพราะมีนักสะสมเนี่ยรอหลังไมค์เยอะท่านผู้ชมนะแต่ปอปาก็อยากทำหน้าคลิปบ้างอะไรบ้างก็คุยกับนักสะสมที่มาหลังไมค์อ่ะเหรียญเนี้ยอ่ะปอปาขายให้400เกือบขวางเป๊ะนะฮะแต่ปอปาไม่อยากจะบอกว่าเป๊ะเพราะท่านก็ต้องไปหมุนดูอยู่แล้วปอปาก็โกหกไม่ได้อยู่แล้วเอาว่าขาดนิดเดียวจะขวางก็อยู่ในโซนขวางได้เลยระดับนี้อ่ะปอปาคิด400นะ อ่ะใครอยากได้เนาะ ประมาณนี้นะสำหรับวันที่21 กันยาปอปามาขายเหรียญก็เดินทางมาถึงนาที สุดท้ายแล้วท่านผู้ชมลิ้นรัวเลยเชียวสงสัยจะหิวกาแฟแล้วท่านผู้ชม <laughs> ประมาณนั้นนะฮะฝากบอกไปสำหรับใครที่อยู่ในไลน์ของ p.pa333 ไลน์นั้นเป็นไลน์ที่ปอปาอาจจะไม่ค่อยได้ตอบงาน ท่านผู้ชมฮะสำหรับใครที่อยากขายเหรียญเร็วหรือว่าอยากพูดคุยกับทีมงานของเราเร็ว ให้ท่านย้ายออกจากไลน์ p.pa333 แล้วมาใช้ไลน์หน้าจอฮะเดี๋ยวน้องแล้วคุณเพิ่มเพื่อนเข้ามา แล้วคุณก็ส่งเหรียญลงส่งรูปเหรียญมา น้องเขาจะตอบเร็วตกลงซื้อขายเร็ว นะถ้าอยู่ในไลน์ของปอปา p.pa333 เดิมมาเป็นเดิมมาเนี่ยนะปอปาไม่ค่อยมีเวลาไปตรวจสอบนะฮะ ปอปาทำงานหลายหน้าที่นิดนึงท่านผู้ชมฮะตรงนั้นน่ะนานๆที่ปอปาจะเข้าไปตรวจแล้วปอปาเข้าไปเนี่ยก็หนึ่งเลยเป็นเหรียญที่ปอปาไม่ได้รับ นะสอง ก็คือเป็นเหรียญที่ท่านผู้ชมฮะเนาะก็อย่างที่บอกปอปาไม่รับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาถามรับซื้อไหมรับซื้อเท่าไหร่คือปอปาอยากจะให้ไปติดตามช่อง YouTube ของปอปาบ้างนะฮะจะได้รู้ว่าปอปารับซื้อเหรียญอะไรจากนี้เป็นต้นไป จากตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาจนถึงวันนี้ก็6 เดือนแล้ว ปอปาอยากจะบอกว่า ทางผู้ซื้อและผู้ขายของช่องปอปาเพิ่มขึ้นนะฮะโดยเฉพาะผู้ขายเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะตอบกันไม่หมดอยู่แล้วแล้วถ้าหากบางคนบางท่านที่เข้าไปดูคลิปประกาศรับซื้อของช่องปอปาเนี่ยเขา จะส่งเหรียญมาตรงแต่สำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ติดตามนะปอปาก็ไม่มีความสามารถที่จะ เห็นเหรียญท่านส่งมาเนี่ยหลายๆคนหลายๆท่านเป็นเหรียญที่ปอปาไม่ได้ประกาศรับซื้อฉะนั้นจากนี้ไปถ้าท่านใดส่งเหรียญมา ทั้ง3รายนี้นะฮะไม่ตรงประเด็นที่ช่องปอปาประกาศรับซื้อปอปาขออนุญาตอ่านตามมารยาทแต่ปอปาไม่ตอบนะฮะเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปตอบเหรียญของท่าน ทางที่ดีเลยท่านผู้ชมฮะ ติดตามคลิปล่าสุดนะฮะติดตามคลิปล่าสุดของเดือนนี้เพราะปอปาขึ้นราคาเหรียญลดราคาเหรียญบางครั้งไม่ได้ประกาศบอกล่วงหน้านะท่านผู้ชมฉะนั้นให้ติดตามคลิปล่าสุด มีหลายๆคนหลายๆท่านเอาคลิปตั้งแต่ปอปานำเสนอสมัยปีที่แล้วนู้นนะฮะ มานะ มาให้ปอปาแคปหน้าจอมาประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะวันเดือนปีเปลี่ยนไปราคาเหรียญขึ้นลงได้ทุกวันฉะนั้นแนะนำให้ดูคลิปล่าสุดของปอปานะฮะปอปาเปิดกล่องรับซื้อแล้วก็ปอปาเปิดกล่องเปิดคลิปนำเสนอรับซื้ออยากจะให้ดูกันตรงนั้นใครที่ไม่ค่อยดูช่องของปอปาปอปาก็ไม่มีความสามารถที่จะไปบังคับได้แต่ท่านส่งเหรียญมาแล้วไม่ใช่เหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อนะฮะปอปาขออนุญาตอ่านแล้วไม่ตอบ ถ้าใครอยากขายของเร็วให้ย้ายจากลายเดิมมาขึ้นลายหน้าจอเห็นไหมท่านผู้ชมปอปาจะบอกเสมอว่าให้ย้ายมาลายหน้าจอตรงนี้2ลายเลยนะฮะน้องเขาตอบอยู่นะปกติเนี่ยก็ช้าอยู่แล้วเพราะตอบครั้งหนึ่งใช้เวลานานมากฉะนั้นแนะนำนะฮะ ให้ย้ายมาลายหน้าจอดูก่อนจะเร็วกว่าอยู่ในลายของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณโอเคเนาะปอปาก็พยายามบอกข่าวนะฮะเหรียญไหนที่ปอปาไม่รับซื้อปอปาขออนุญาตอ่านแต่ปอปาไม่ตอบกลับนะฮะถือว่าท่านไม่ได้ดูคลิปของปอปาต่อเนื่องปอปาก็พยายามบอกแบบนี้โอเคเนาะคลิปนี้นานเหลือเกินฮะเดี๋ยวค่อยสวัสดีกันใหม่ เดี๋ยวค่อยพบเจอกันใหม่โอเคเนาะท่านผู้ชมสวัสดีครับ